คนเราอ่ะทำอะไรอ่ะ เราอย่าไปเอาเปรียบเขายกตัวอย่างเรามีปลาช่อนตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ถามว่าทำยังไงจะได้กินได้หลายเดือนถ้าเรากินตัวเดียววันนี้ก็หมดเดี๋ยวนี้เนาะถ้าเราเอาไปแกงสักหม้อหนึ่งเนาะ เราก็ตักแจกบ้านละถ้วยละถ้วยนะทีหลังเขา มีกับ เขาได้กินเขาก็นึกถึงเราอู้วันนั้นแกยังเอาแกงมาให้เราถ้วยหนึ่งแกก็เขาก็ตักถ้าเกิดวันนั้นเราส่งไปหลายบ้านหลายถ้วย มันก็ต้อง เราก็ได้กินเรื่อยๆนะ
โอ้โหนี่เป็นวิธีคิดที่ดีเลย
จากวันหนึ่ง วันหลังเขามีอะไรเขาก็ยังนึกถึงเราเรายังเคยมีอะไรแบ่งเขากิน
นี่ครับผมคอกฟางของคุณตานะครับ เสานี่ใหญ่จริงๆครับผม ใหญ่มาก เป็นเสาของห้างใช่ไหมครับตา
ก็ตอนนั้นลูกชายตาน่ะไอ้เขาไปเรื่อยที่ดูโฮมนะเขาก็ให้ตัดทิ้งอ่ะ
ครับผม ครับ
ก็เห็นว่ามัน มีประโยชน์อ่ะเราก็เลยตัดเป็นท่อนๆทีนี้ว่าเราก็คิดอนาคตว่าจะทำโรงอะไรเราก็ยกเสานี่แหละ ทำไม่ต้องไปเทไอ้จ้างช่างมา2 วันแล้วมันยกเสาไม่ได้สักทีอ่ะเพราะมันจะตั้งไม่ได้ ให้แมคโครมันตัวมันก็ไม่มีปัญญาที่จะ ทำเสาให้ไม่ได้ตรงอ่ะเนาะ
ครับ
พอยกตรงมันก็เอียงไปเอียงมาอยู่นั่นอ่ะ เราก็เลยขุดหลุมเสร็จเราก็ให้มันเอาเสาลงไปเลย
อืม
และเอาดินกลบให้เต็ม
ครับ
และเอาแมคโครประคองแล้วก็ ให้รถไถคันหนึ่งแล้วก็ ดันซ้ายดันขวาถ่ายระดับขีดเส้นแล้ว ถ้ามันต่ำไปแล้วก็เอาแมคโครยกขึ้นสูง อัดดินลงไปอีกเพราะมันเป็นแถวบ้านเนี่ยดินเรา ไม่ต้องไปเทฐานรากหรอก
ครับ
ดินมันแน่น
ดินมันแน่น
เสามันต้นใหญ่ ทีนี้ถามว่า แล้วมันตรงเต็มที่ไหม ตาว่ามันไม่ได้ก่ออิฐอ่ะ ตาก็เลยคิดว่ามันแค่นี้ก็เหมาะสมแล้ว
ขายวัวซื้อรถเกี่ยวแล้วก็ขายรถเกี่ยวมาซื้อวัวยังไงครับตาตอนนั้น
เอาตอนนั้นพอตากลับมาอยู่บ้านเนาะ ตาก็ทำ ยังไงอ่ะ
หลายอย่างใช่ไหม
บอกไม่ถูกหรอก
มันเยอะเกิน
นวดข้าวเอ่ยซื้อรถเห็น ตอนนั้นมันไม่ค่อยมีคนนวดข้าวเนาะซื้อรถนวด แต่นี่ซื้อรถดำตอนนั้นเลี้ยงวัวอยู่10-20 ตัวแหละ
ขายไปได้เท่าไหร่ครับตาตอนนั้น
โอ้โหตอนนั้นขายได้ไป 3-4 แสนวัวแพง
วัวมันแพงใช่ไหม
แม่ลูก 50,000 แม่ลูก 50,000 น่ะเนาะ
โอ้ครับผม
ตาเลี้ยงวัวสวยเหมือนกันแหละทับพวกไอ้
เมื่อก่อนใช่ไหม
ตอนนั้นวัวอินดูกำลังแพง
อืมครับผม
ตัวไหนบอยอุบลน่ะ
ครับรุ่นนั้นเลย
รุ่นนั้นน่ะตอนนั้นแม่วัวแม่ลูก ออกมานี่ก็ 5-6 หมื่นแล้ว
ตอนนั้นตาไม่ได้เลี้ยงอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เรื่องนี้แหละเนี่ย
เลี้ยงอยู่นี่เอง
คอกอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อ
ทีแล้ว ตาก็วิ่งดินถมที่ด้วยนะ
ครับ
รับถมที่ และตอนนี้ทำนาเช่าเยอะ
ครับผม
ถ้าซื้อรถเกี่ยวมันก็จะดีอ่ะ
น่าจะดี
ก็เลยขายวัวแม่มก่อน ซื้อรถเกี่ยว
ครับผม
ซื้อรถเกี่ยวเสร็จตอนนี้วิ่งรถเกี่ยว 3-4 ปีมันไม่คุ้ม
ไม่คุ้มเลย
มันเหนื่อยอ่ะแต่นี่นากับรถไม่ทำแล้ว
อยากให้ตาแจงสักหน่อยผมไม่เคยมีรถเกี่ยวมันไม่คุ้มยังไงครับตา
เอ้า ก็จ้างคนขับไร่ละ 40ค่าน้ำมันอีก
ครับผม
ปีหนึ่งรถเกี่ยวยังมากก็ได้ไม่เกิน500ไร่
ครับผม
เดี๋ยวไหนเสียเราไอ้คนขับไม่ค่อยเก่งก็เสียบ่อย
อืม
อันนี้เราก็โอ้ไม่เอาแล้วขายทิ้งไป
ขายทิ้งเลยตอนนั้น
ขายทิ้งไปได้200,000 กว่าบาทมั้ง
ค่าน้ำมันตกต่อปีเท่าไหร่ครับ
บอกไม่ถูกมันเป็นแสนแหละ
โอ้โห
ค่าน้ำมัน พอเกี่ยว5 ไร่เนี่ยมันก็ได้500 ไร่เนี่ยมันก็ได้500,000เนาะ
ครับผม
ค่าน้ำมันก็200,000แหละ
โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ
ค่าคนขับก็แสนกว่าบาทแหละอ้อ200,000แน่ น้ำมัน150,000คนขับ150,000แหละบรรทุกนี่รถเรามีคนขับไปบรรทุกขายอีกต่างหากก็ดูแล้วมันไม่คุ้มตาก็เลยขายทิ้ง
อ๋อ ครับ
ได้ลูกชาย ตอนที่ขายซื้อรถเกี่ยวนี่มันไม่ใช่เพราะเราใช้แมคโครด้วยนะ
อืม
เราก็พอจะใช้แมคโครก็ลูกพอจะซ่อมเป็น แก้ขัดมั่งนะ
ครับ
ก็เลยทำตอนนี้ลูกชายก็ยังทำแมคโครอยู่ มีแมคโครหลายตัวอยู่ 3-4 ตัวมั่ง
แล้วขายรถเกี่ยวปุ๊บตาก็มาซื้อวัวอีก
ซื้อวัวอีก
ครับผม
ซื้อตอนแรกก็ซื้อ 6-7 แม่
ครับ
ก็ ซื้อทำงานไปมาก็ซื้อเพิ่มไปเรื่อยมันก็ออกจาก7 แม่มันก็ออกมา14 ตัวเนาะ
ครับปีแรกใช่ไหม
ปีสองมันก็ออกอีก7เนาะ
ครับผม
ก็24แล้ว แล้วแม่อีก7โอ้30แล้ว
ครับ
เลี้ยง3 ปีก็ได้ 40-50 ตัวบางคนก็ว่าเลี้ยงวัวไง 3-4 ปีได้60 ตัวก็ลูกมันออกแม่มันออกก็เยอะแยะไปเองอ่ะ
ครับผม
อย่าไป
ก็คือไม่ได้ขายเลย
ก็เราไม่ได้ขาย
นี่
ไอ้ถึงออกมาตัวผู้ เราเอาตัวผู้ไปแลกตัวเมีย มันทับออกมาท้อง จากตัวหนึ่งก็ไม่ได้เป็นได้เป็น2 ตัว
ครับ
ให้ซื้อ ให้เอามาขายก็ซื้อ เจอวัวนะ
ครับผม
ซื้อก็ขายคนตอนนั้น ช่วงนั้นคนมันหาวัวเยอะเนาะ
อืม
ใครๆก็ไปหาตาเชียรก็ได้ <laughs> เพราะถ้าซื้อวัวตาไปมันมีแต่ท้องหมดแล้วเนาะเลี้ยงไปมันก็ผูกพัน
ตาคิดว่าจะขายวัวแล้วไปซื้อรถเกี่ยวอีกไหม
พูดตามไปซื้อแล้ว
<laughs> ไม่เอาเลยใช่ไหม
รถเกี่ยวอ่ะ พูดถึงอ่ะ ถ้าเราทำนา30 ไร่เนาะเราไม่มีคน เราเอาเงินซื้อรถเกี่ยวเอาไอ้ดอกเบี้ยเงินที่เราซื้อรถเกี่ยวอ่ะ
ครับ
ก็มาจ้างเขาไถนาไอ้ขายไอ้มาเกี่ยวข้าวก็พอแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้ว
เพราะรถ มันไม่มีถูกหรอกจะซื้อคันดีๆอ่ะรถมือสองก็ 8-9 แสนน่ะเป็นล้านน่ะ
ครับผม อืม
แต่นี่ถ้าดอกเบี้ยเป็นล้านน่ะ เรามาจ้างเขาเกี่ยวเงินล้านเราก็อยู่เหมือนเดิม
ครับ นี่อันนี้คือวิธีคิดเลย
นะแล้วเอาแต่ดอกเบี้ยนั่นน่ะเราไม่ต้องไปรักษาใช่ถ้าเราไม่มีงานไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงอะไรอ่ะ
ครับผม
รถเกี่ยวมันต้องเกี่ยวสองฤดู
ครับผม
เนี่ยเกี่ยวหน้าปีเสร็จอ่ะ เราก็ต้องหน้าแล้งก็ต้องไปเกี่ยวแถวภาคกลางแถวกาฬสินธุ์
ต้องวิ่งหางาน
ต้องดูตรงไหนก็ทำนาปลังอ่ะ
ครับผม
แต่ถ้านาปลังแถวเรามันเกี่ยวไม่ได้ ตาเคยไปเกี่ยวที่ไอ้สีขออ่ะ มันไม่คุ้มกับเราเลยเพราะเราเริ่มได้ก็จริง แต่เราเริ่มมันแตกหมดอ่ะมันเป็นหน้าแล้ง
โอ้โห
น้ำมันน้อย
อ๋อ ครับผม
มันไม่เหมือนภาคกลางภาคกลางอ่ะ ถ้าเราไม่เก่งอ่ะเราก็หาที่เกี่ยวไม่ได้
ครับ
เราต้องหน้านี้เราก็ชวนเขามาบ้านเราอ่ะ และเวลานั้นเราก็ต้องคุยกับเขาเดี๋ยวเราไปเกี่ยวบ้านท่านด้วยเด้อคุยกับเจ้าของรถอ่ะ
ครับผม
ทีหลังมันก็จูงเราไปมาเขาก็ เราก็จูงเขามาเราอ่ะนะ
ครับ
เขาก็จูงเราไปบ้านเขตเขาอ่ะ
ครับ
หรือไม่งั้นอาศัยมีพวกเยอะอ่ะ แบบอย่างตาเนี่ยถ้ามีรถเกี่ยวถ้าเกี่ยวต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
นี่
เพราะมันพวกเยอะนะตรงไหน <laughs> พอเอ่ยมารู้จักตามหมด เนี่ยตอนนี้ทั่วจังหวัดนะ
ครับ
ถ้าไม่มีฟางเขาก็โทรมาแล้วตาอยากได้ฟางไหมเอ่ย
ครับผม นี่
เพราะตรงไหนฟางดีเขาก็โทรมาบอก ตั้ง เนี่ยเราออกไอ้ YouTube เนี่ยนะ
คนรู้จักเยอะ
โอ้คนรู้จักทั่วประเทศ
ครับผม
ใครไม่รู้จักตา
นี่
อ่ะ
คนเลี้ยงวัวนะครับผมต้องรู้จักคุณตาวิเชียร
ถึงไม่คนเลี้ยงวัวคนอยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
ครับ
ก็ยังโทรมาคุยกับตาเลย
นี่
มีปัญหาเขาก็โทรมาปรึกษาเนาะ
ครับผม
จากทำงานเคยท้อแท้ไม่สู้ พอได้คุยกับตาแล้วมันสู้ขึ้นมานะ
นี่
เนี่ยไอ้เหมือนตาเคยพูดว่าไอ้วัน300อ่ะอย่าไปท้อ
ครับ
ต้องทำตาเขาได้ดูไอ้คลิปเนี่ย เขาก็ไปทำมันก็ได้จริงอ่ะ
ครับผม
ถึงอย่างน้อยถ้านอนอยู่300ก็ไม่ได้ อันนี้300กิน200ก็ยังเหลือ100เนาะ
ผมอยากให้ดูการพูดของคุณตานะครับผม คุณตามีความสุขจริงๆในการพูดนะครับผม นี่สุดยอดเลย
จะไม่เครียดอะไรเงินก็มีใช้
<laughs> นี่ อันนี้คือสุดจริง
เอาไม่เชื่อผมใครไม่มีงานเนี่ยหน้าแรงอย่างนี้แล้วมาเลย
ครับผม
ถ้าจะเอาวันละ300-400นะ ทำไปนอนไปก็ได้
ครับผม
ตอนนี้ตาเห็นง่ายๆก็คือทำเห็ดเนี่ย
จะทำเห็ดใช่ไหม
แค่20 วันก็ได้เก็บแล้ว
นี่
แล้วก็มีเงินใส่กระเป๋าแล้ว
โอเค ครับผม
เอาแล้วทำไมตาไม่จ้างรายวัน ตาจ้างรายวันน่ะคือคนมันไม่สู้ เพราะมัน คิดทำไปวันๆแต่ถ้าตาชวนมาทำของตัวเองเนี่ยมันภูมิใจนึกออกอย่าง
ครับผม ได้อาชีพด้วยได้ความรู้ด้วย
ได้อาชีพด้วยพอทำเป็นแล้วสักรอบสองรอบ ไม่ขาดทุนแล้ว
ครับผม
ก็กลับไปทำบ้านตัวเองก็ได้
นี่ ได้วิชาติดตัวไปด้วย
นะ ได้วิชาเพราะไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องไปตรงสมัครเรียน
ครับผม ครับ
เงินก็ได้ใส่กระเป๋าไม่หนึ่งคนจะทำอะไร เราต้องยอมเสียเวลามั่งอย่าไปคิดว่า มันเสียเวลามันดีว่าเราได้เงิน ไอ้ที่เขาจ้าง
ครับผม
ถ้าเขาหยุดจ้างหมดแล้ว
ครับผม
อันนี้เราเสียเวลาด้วยเราได้ความรู้ด้วย
นี่
มันจนแค่เดือนสองเดือนเราก็ไม่จนแล้ว
คำคมล้วนๆ
ไม่ได้คำคนตอนนี้มีเด็กอยู่คนหนึ่งมันมาหัดทำกับตา ตอนนี้หลานน่ะแหละเหมือนลูกหลานลูกพี่ลูกน้องอ่ะ
ครับ
ทุกวันเขาก็ทำอยู่ทุกวันนี่อยากไปดูของเขาก็ได้เขาทำแค่2 โรงเล็กๆเก็บทุกวันเห็ดตอนนี้โลละ100นุ่น
ครับผมสุดยอดขอบคุณครับ